Damage heal ก็แรงเหมือนกันนะ
สรุปว่าติดนะฮะ
ใช่ มันส่วนใหญ่วางเพื่อนไม่ค่อยได้เก็บหรอกศัตรูไม่เก็บ
เล่นกับเพื่อนเนียนเลย
ก็ ถ้ามันเยอะๆก็
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มมาลดเริ่มมาลดไอ้ยไม่นี่ยูกับโลกไม่มีนะยูหมด ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเหี้ยกูจะตาย
เล่นกับเพื่อนนี่สนุกสนานเลยนะฮะ ติดนะฮะ Tree of Savior พระกากจริงเลยเนี่ยพระเนี่ยขี้ตายจริง
เออแต่ดูพี่เจ๊ดูเรื่องผมดิพี่19แล้ว
19ทำเอิดนะฮะอย่าตายบ่อยแล้วกันพระเนี่ยพระเทพแบบนี้ต้องเป็นแมปบอล40 แล้ว
พี่เอา 30ให้พ้นก่อน
เดินไปเรื่อยๆ เดิน
อ๋อโอเค
นี่มอนเยอะตรงนี้มอน
ตัวแทงวิ่งหามอนนะฮะ
ไหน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 
แทงเขามี provoke นะ provoke เสร็จมอนมาตีเสร็จร้องกรีดนะฮะพระไม่ตาม
วางละ
ถ้าผมไม่เป็นเส้นตรงอ่ะจะยิงเป็นยูเวแล้วคุ้มมาก
ไอ้โล่เหรอ โล่แม่งมอนแม่งวิ่งอ้อมโล่มาไอ้สัตว์
โหเล่นพาแม่งคุณพี่เจเล่นพาเหนื่อยนะเมื่อยต้องกดต้องเช็ค
ปัญหา
skill ตลอด
แต่พระแม่งโยนของลงพื้นให้คนเหยียบอย่างเดียวไม่มีฮิวตรงตัวมั่งเหรอวะ
มอนไม่มีใครสนใจเลยมอนอ่ะ
ไม่ถึงหรอกยิงหลอยหลอยแล้วหนีฮะตามสูตรหลอยนะฮะ
ผมเป็นบ้าที่ต้องวิ่งวางโล่วางฮิว
สนุกสนานเฮฮานะฮะเล่นกับเพื่อนๆและนี่อาจจะเป็นร้านรีสอร์ทรุ่นที่3นะฮะ
แต่ดีผมไม่ต้องตีมอน
เป็ดอัพโคบอทดิ
ต้องคิว
ฮะ
โคบอทอ่ะ
ตั้งกิวยังตั้งไม่เป็นนะฮะวันนี้ว่าจะตั้งให้ได้
อัพอยู่ ที่จะไอโม
แล้วก็กำแพงน้ำแข็งอ่ะมันช่วยได้
ตอนนี้ก็เอาความสนุกสนานมาเอิดอย่างเดียวนะฮะ
มันโจมตีในตัวด้วย
เดี๋ยว คือเพิ่งอัพได้สองเวลเองมั้งสั่งคุณ skill เลยเหรอ
เล่นกันมันมากนะเล่นกันยันตี 5 นะฮะ
ออกไว้ก่อนป้ากา
อาหลา
หลับคาคอมกันก็มี
ลุงเป็ดไม่มีฮิวนะลุงเป็ดยืนนิ่งเลยนะ
เกมสนุกนะฮะเล่นง่ายๆแต่มัน
กำลังอัพ skill ครับ
skill ฮิวไม่มาเลย เอามาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็มีคนเล่นตามเพียบแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมขอยืนเช็ค skill กันนะ
เอาละน้ำแข็งนะ
โอย Holy Water เพื่
นะ
อช่วยฟื้นฟูพลังค่าป้องกันตั้งแต่มาทิต
น้ำมนต์อะไร Holy Water
และเป็น damage
กำแพงแค่นี้
เดินมานี่เร็วตรงีนี้เยอะมากเลย
เด๋ยวมันตามเลเวล
กำแพงแค่นี้
ใจเย็น
มันตามเลเวลมันตาม
ไหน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 
ว้า ไปด้วย
ไอ้โลเฮียนี่ ตั้งไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ
เฮ้ยมีหมดแล้วนะพี่มีหมดแล้ว
สามารถจะตั้งปักใส่หัวมอนเลยนะฮะ ตั้งไว้มอนก็เดินอ้อมโล่มาไอ้สัสกวนส้นตีน จะอัพดีไหมเนี่ย skill เนี้ย
เหมือนโล่มันเอาไว้แบบโซโล่เดี่ยว
เอาไว้แค่
น่าคงจะอย่างนั้นอะ
ไว้กัน
เองอ่ะ
โอ้โห
เออทางแคบๆใช่ไหม
เหลือเชื่อมากอ่ะ หนูตีมอนแค่10เองอ่ะ
ก็หนูเป็นแท้งอ่ะ
เออ แต่ skill
ที่ทำ damage ได้รู้สึกจะมีเด็กเล็กกับพี่อุ้ยมั้งเนี่ย พระไม่ต้องพูดถึงตบไม่เข้าเลยศูนย์
แล้วพระจะตบทำหอยเลยล่ะ
ศูนย์เลย พระตบศูนย์เลย ไม่มีแต่ skill heal ทำ damage
เออพระก็ฮิวไปดิจะตบทำหอยอะไรนะฮะ
เฮ้ยผมขอเนื้อผมขอใช้ skill เข้าก่อนได้ไหมคนหนึ่งนะ
ลงไหมลงนี่มอนจะ
แทงวิ่งหามอนอย่างเดียวนะฮะมีพระอยู่แล้วแทงห้าวนะฮะ
ชิบหายแล้วพี่เกต skill up มาก็ใช้ไม่ได้เฮีย
อ้าวเจ๊ง
คือสองคนมีความแต่งตัวมันเหมือนกันเลยตามแท้งไปตามแท้งไปสักพักอีแท้งที่เราคิดว่าตามไปมันพักกันเองมัน
โอ้โหใช้อยู่ไหนวะเนี่ยมอนหามอนเต็มไปหมด มันไม่ใช่พี่คือแบบต้นไม้มันบังพี่มองไม่เห็น
นั่ง ไม่มีเอสดีจริงนี่คือนั่งได้ไหม แล้วทำไมพี่อุ๋ยเอสหมดเลยอ่ะ
บังโล
รู้ไหมพี่อุ๋ยเอสหมดเลย
โอ้พี่
อุ้ยเขามี buff ดี
พี่อุ๋ยเอสวิ่งหมดเลย
buff mana
พี่อุ้ยเขามีบัฟส่วนตัวไง
รับใจอ่ะ
ก็แบบบัฟ ใส่เวทอะใช้เวทแล้วมันลดน้อยอะ
buff mana
ใส่ไปดีวะ ใส่ไฟคือโกงใช่ไหม
ลุงเป็ดอยากได้เอ็มเยอะไหมอะลุงเป็ดไปตายให้มันตีอะเดี๋ยวทุบขึ้นมาเอ็มเต็มแน่นอน
อ้าว พระเริ่มไล่เพื่อนไปตายแล้วนะฮะ
นี่อยากชุบมากอ่ะดู
เอออยากทุบมากอยากเล่น
เงียนชุบนะฮะไล่เพื่อนไปตายเฉย
เพื่อการศึกษาด้วย
เดี๋ยวแทงตายเองก็ได้
เฮ้ยแทงห้ามตาย
โอ้โหแทงตายยากอย่าเลย
แทงตายเพื่อนตายหมดนะฮะ
ตายเนี่ยผมถึงเลี้ยงนี่พี่ผมเลี้ยงแทงอยู่นี่เลยพี่
โอเค งั้นแค่นี้ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ
แล้วมันโดนสเก็ตบ้าแบบบังกระแพงอะไรเห็นไหม
เดี๋ยวไปเล่นต่อก่อนนะฮะสวัสดีครับ